เลขสองตัวเนาะ
ครับสวัสดีครับพ่อ
เอาก่อนอื่นสวัสดีพ่อกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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 เอามาตาม
ให้โชคให้มันให้เท่าถือเท่าตูก็ดีมัน
โค้งสุดท้ายเนาะ
ดังก็ดังวันนี้เนาะพ่อ
น้ำพอวิไสนะครับ FC มา
ครับผม
มันบ่ได้เบี้ยดีมันจะแบบลง
เฮือนพ่อแต้มมื้อนี้
ครับผม
อยู่ร่วมกันหลายคนหลายช่องนะครับเนาะ
เอาโค้งสุดท้าย
ที่ทางช่อง
พ่อพิชัย
มื้อนี้
จะให้แนวทางกันเด้อพี่น้อง FC
ตาม
ตั้งเด็กบนเด็กล่างกัน
เมื่อ ก่อนหวยออกนะครับ
รัฐบาลไทย พ่อพิชัยพี่น้องที่เฮา ไปเบิ่งไปลุ้นไปชมกันครับ
ตัว
โอ้มาหลายช่องพี่น้อง FC ครับ
ครับผม
บุญ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนครับผมครับมื้อนี้จะพามาตามตัวเลขแนวทางนะครับเนาะรัฐบาลไทยครับนำพอพิชัยครับผมโค้งสุดท้ายครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกันก่อนนะครับ
คนดังธรรมดาแหล้วเนาะ
พ่อเงยหน้าบาทได้พ่อ
เนาะ พอเป็นกำลังคำนวณ
นะ
สวัสดีครับ
เอาไปดิ
เป็นวันดีกันแล้วพี่น้อง
ใจจดใจจ่อหลายเห็นว่าก็ได้
ว้ายมันมาแน่
เอา
โม
เอา
นะ
แน่ติ
เบิ่งไปน้ำกันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไป
มาแน่เว้ย
อ่ะครับผม
นะครับ
เบิ่งสูตรของคุณพ่อไปนำนะครับ
แดดแล้วครับพี่น้องมืดงวดมื้อนี้
บ่ได้เบิ่งยากดอกซื้อรถ
ครับ เย็นๆนี่ก็สิลงคือเก่าล่ะครับ
เอาแล้วเอาแล้วว่าหั่นน่ะ
เอาเลย
เริ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้
พี่น้องเอ้ย
จับไปเท่านี้ดิบน
โอ้ พี่น้อง
โอ้ยจับ
FC ตั้งตัวบ่ทันได้พี่น้อง
ได้อยู่ว่านั่นเลย
โอ้สูตรได้สูตรแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวสุดแล้ว
ให้สูตรแล้ว
สูตรบน 2 3 4 9 0 5
บานนี้เรียกล่าง
ออกมันว่างสูตรแล้ว
มันเป็นสี่หกเลยเนาะ
4 6
ครับ
46 ก่อน
สี่หกเลขล่าง
เลขล่าง 46
พี่พอเฮ็ดทางเทิงเผื่อมันหน่อยเพราะมันหน่อยโพด
โอเคเนาะ
ยับขึ้นมาเทิงเออโอ้ยยังตั้งกว้างแปลนเตือบานล้านมัน
เออ ใบไม้ไงดอกโอ้อืดดอยดาดดอก
ตั้งลำท่านกับท่านตัวนี้
อือ
ต่างว่าท่านกับเฮียเล่นแล้ว
ครับผม
เอาพี่น้อง
เอาสี่
สี่
น้อง FC ถ้าพอเห็นเดี๋ยว
สี่
มันเป็นตัวความได้อพี่น้องเบิ่งดีๆ
คอยเบิ่ง ตอนสรุปเนาะครับเนาะ
มันไม่ดี
ล่างเด่นเด่นสี่
4140
เท่านี้
เพราะนั่นบ่พ่อ
เท่านี้
โอ้ย
หันก็มีซุ่มนี่จะมาเฮ็ดอีกเรื่องรุ่นอยากอายคน
ครับผม เอาวันนี้พ่อมั่นใจร้ายปานใดพ่องวดนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
โอ้ว่ามันน้อยๆเด้อพี่น้องพี่
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อรอไม่เด้อ
นะครับ รอบนี้พ่อมั่นใจมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล่าง
นาง
4140
มันติดลางติดศูนย์ที่นี่ ตัวลางมันติดหนึ่งดิมันเป็น 14 11ดิ
ครับผม โอ
บน้
ครับผม
โอ้ยเขียนใหม่เนี่ยพอแต้ม
ตัว เขียนเอาล่ะเนาะเขียนเอา
เขียนใหม่เนี่ย
แป๊บนึง
บนวิ่งศูนย์ล่างวิ่ง
เดี๋ยวมาแล้วกำลังเขียนอยู่
ครับอันนี้คือ
สี่
ทายเอา
ลายมือของคุณพ่อเด้อแต่ว่าวันที่ยังบ่ได้เขียนพี่น้อง FC
ท่านได้เขียนไหมได้เขียนมาใหม่ไหม
ก็ของงวดประจำวันที่1 ตุลานี่แหละครับ
อย่าเฮ็ดสูตรก็เจ้าเห็น
ครับให้บ้าวแหลมเขียนยังให้ชัดเจน
อ่ะลอกเขียนใหม่เด้อพี่น้อง FC
เขียนตัวนี้ไม่แหลมบัด
ใจเย็นพี่น้องใจเย็น
แต่ว่าก็เบิ่งยากอยู่
ให้ นัก
พ่อแยกบนล่างบ่นะ
ว่า
แยกบนล่างล่ะ
แยกบนล่างนี่ไม่ได้ว่า
แยกบนแยกล่าง
อันบอลพ่อพานเลือดล่อเลี่ยงเนี่ย
ใส่
ตัวล่างอ่ะน่ะ
อ่ะ คุยคุณพ่อไปนำสก่อนนะพี่น้อง FC
ตัวล่างอันตัวล่าง
โอ้นี่ล่าง4140 เอาบนก่อนวัฒนเขียนล่างก่อนบน
บนก็มีสามตัวดอก
ล่าง
วิ่งจะได้พอละบนน่ะ
วิ่งศูนย์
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 ล่าง
ล่างวิ่งยังพอ
สี่
ล่างวิ่งหนึ่ง
เอาหนึ่งบ่มันสี่บ่
ล่างวิ่งหนึ่ง เอา
โมแมน
ก็บ่สี่คืออยู่กลางกันเนาะ
ถึงแล้ววิ่งหนึ่ง
โอ้ก็ใส่สี่หนึ่งตัวเดียวหนึ่งสี่นั่นแหละแต่ว่าบ่กลับให้ซื้อตัวนี้
41 40
มันเป็นเรียกสามตัวนั่นแหละสองสมมติ
ตรงๆเลยเด้อพี่น้อง
เออ
07 00 03บอกว่า
เออ
มันโอ้05แม่นบ่
แมนแมน
07 05 03
07 05 03
ครับผม
07
ชื่อไปตัวละหมื่นพอหรอกตัวละเศร้า
05
อืม
เนาะ
03
ลอตเตอรี่ใบละ120บ่พอ
ลอตเตอรี่มันสิบ่ถือเด้มันหลายตัวเนาะยามใดบ่ถือจักเที่ย ซื้อไปได้ถือเทื่อละตัวก็บ่ว่าดอก
ขั้นใต้น้ำนี่ไข่เนาะ
ทำว่า เอาให้เขาซื้อเลยเงิน
วันนี้เรียนยังพอ40 41หรือ
เดือน41แล้ว
เรียน41 40ตัวรองเนาะอันนี้เด้
ตัวนั้นก็
07
หันจะไปวิ่งเถอะ
เรียน07 05 03
เอาตัวแน่นๆรอดเอาตัว0330เอาตัวแน่นๆนั่นน่ะ
03 30
ครับผมโอ้ตัวเนียนๆนะพี่น้อง FC
ตัวนั้นๆเรียกดังเขาว่าเขาอีขายให้อยู่บ่
ไอ้คือเก่าละ
ดังอยู่บ่03
ดังอยู่บ่
บ่ดังในทะเบียนรถนายก
บ่
โอ้
โอ้
ยไปหาพวกดังสั่นเนาะเขา
ป้ายขาว
เอากระเทียมมีหมองได้
อืม
ครับผม
กระเทียมเรือ
นี่พี่น้องหาตัวให้ไรให้ทีเดียว
ลอตเตอรี่
เอาไปใส่หน่อยสีให้ไรไหม โอ้นี่
เอาพี่น้อง FC
เอาถามเบิ่ง
รอนะครับใจเย็นนะครับพี่น้อง FC
รอ เฮ็ด
งวดนี้นะครับพี่น้อง
เขา
FC พ่อพิชัยมั่นใจนะครับ
ยังค่อยจะได้ดอกซึ่งเขาถือก็ได้เงินไร
มั่นใจงวดนี้
มันใจเท่าใดก็ล้านเปอร์เซ็นต์
จักเปอร์เซ็นต์ของพ่อลืมไป
เพิ่นว่า
ก็ยังว่าซื้อ0330ตัวหนัก
นั่น
ครับผม
ตัวเน้นตัวเน้น
ตัวเน้นตัวนัก
ตัวนี้ตัว 0330
ให้หนักที่สุด ครับผม
ตัวนี้ก็14 41
ให้
โอ้14 41ที่พ่อ
เอาพี่น้อง
เอาพี่น้องเออ
เอาพี่น้องเบิ่งตัวเลขกัน
อย่างละตัวเท่านั้นละ
ครับผม
นี่ตัวนี้ ตัวนี้แค่นี้
ตาเห็นหงบ่เนาะสีถ้าออกมาแล้วคือบ่ค่อยชัดฮะ
ชัดอยู่
ชัดอยู่ชัดอยู่
เด้
หันยามันเป็นบนเป็นล่างก็ซื้อกับเอา
ครับผม
เออ อัน07 05ตัวร่องบ่พ่อ
ตัวรอง
อืม
โอ้เน้น03
พี่น้องเบิ่งนำกันครับผมเดี๋ยวจะสรุปให้พี่น้องอีก
03 กับ 10 กับ 41
ครับผม
เทื่อนึงนะครับเนาะ
เอามักหมองว่ามีหนึ่งเหรอพ่อ
มักบอกว่าไม่หนึ่งเดียวเนาะ
มักหนึ่งบ่
มักมีหนึ่ง
ง่าย
แม่น
สิลงทุนยังมีพออยู่ 41นี่
ตั้งแต่ว่า11อย่าลืมเด้อล่ะ
เอาพ่อเอาสูตรพ่อมาเบิ่งแหน่มีมันติดอัน
ครับผม
โอ้ยพ่อวิชัยพ่อวิชัยน่ะ
มันมี 18 บ่
ฮะ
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 พ่อพี่ชัยว่าซั่นโอ้ยมันเขียนจังได๋เนาะวันนี้
โอ้ย
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
พ่อพี่ชัย
มันมีหยังก็จะว่า
บ่ผมมักอัน81มันมีบ่
ว่าเหลี่ยมเขียนผิด
นี่ก็จะไปซื้อ
พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ผิดก็ว่าแม่นบ้าแหลมเด้อ
มันระไหวมันกันอยู่ มันอยู่คนละคู่
บทคักเลยที่พี่น้องค่อยเขียนนั่นน่ะ
โอ้ยอยู่คนละคู่เลยคนละมุม
เอาครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ
เรียกเขาตัวนี้มันต่ำกันนี่หัน
นี่ฮะพี่น้องของแท้
ทั้งบนทั้งล่าง
ของแท้
บ่แม่นของแท้ต้องผิด
พ่อพี่ชัยของแท้ผู้เขียนกับของแท้
ของแท้
ของแท้ด้วยบ้านเราของปลอมมันก็ถือ
หมอกองซื้อมาเปลี่ยนแตรถ
ครับบอกแข่งกองซื้อเป็นตลด
ไอ้เปลี่ยน
คนบอก เอาว่ามวนหัวกันไปน้ำพี่น้อง FC
ถ้านั้น มันต่ำหมดตัว
เวลาเบิ่งคลิปนะครับเรื่องราวตัวเลขบ่ต้อง
ผมก็เห็นอยู่
เป็นไงกับว่า
ซีเรียสกันนะพี่น้องเด้อ
มันต่ำกันอยู่ที่32นั่นล่ะแม่นบ่
แล้วมันต่ำมัน32แต่ว่าต่ำนี่ต่ำ32
74บ่ว่ามันชี้กันอยู่นี่ เอาแต่41บ่
74ก็อย่าเอาเถอะเพื่อว่าเฮามักหนึ่ง
บ่
ครับมักหนึ่ง
มัน
เอาคุณพ่อมักหนึ่งนะพี่น้อง FC
มี7มี 4มี1เนาะชี้กันอยู่
นะครับ
47 74ก็ได้แต่ว่า
ครับ
มันหลายตัวมันเปลี่ยนมัน
เปิดไว้ทางจังหน่อยเดี๋ยวอีปิดกล้องแล้ว
ครับ
ครับผม
มาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อพอวิชัยลานแตกสรุปไปแล้วโค้งสุดท้ายคักๆแข็งๆ
ครับ
เอาเข่งจริงๆเลย
ครับ
เรียนใช้03กับ14นั่นละ
เออ
เอาพ่อ
เน้น 03กับ 41
ซุ่มนี่ก็ซื้อกันขึ้นไว้ตัวละ
ให้เข่งๆคือ
14
ช่วยไปช่วย
03นะพ่อเนาะ
ซุ่มนั่นก็เรียนกันไว้ตัวละ4-5,000ไปซั่นละ
ครับผม
บน นี่ก็03ล่างก็41คือตัวเข่ง
ครับ
รับรองว่าเข่งจริงแทงวันนี้ แม่นบ่พ่อ
เอาให้แตกบุงด้วยทั้งบนทั้งล่างด้วย
เอาครับผมโค้งสุดท้ายพ่อวิชัยยืนยันนะครับนั่งยันนะครับพี่น้อง
บ่แม่น
ฟัน ที่03เข่งๆว่าซั่นนะครับ
0330 ตัวนั้นเอ้ย
บน ถ้าล่าง41นะครับ กับตัวน้ำ14นะครับ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อวิชัยหลายที่ให้แนวทาง พี่น้อง24โค้งสุดท้ายกันเนาะพ่อเนาะเอาหวัดดีครับหวัดดีครับพ่อหวัด
บ่ายสาม
ครับคุณ
ดีครับ
ยังมาถามอีก 6ตัว
พ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
6ตัวถึงบ่ายสาม
ครับ
มากตัวได้พ่อ
พี่น้อง FC มาเบิ่ง
41กับ40โอ้ย41กับ30เนี่ย
ก็ยังว่าซื้อ2ตัวละห้วย มันล่างไป
ฮะ
บนล่าง
แล้วนี่
ซื้อสองตัวบนล่างอวยไปเลย
บนล่างก็พอแล้วเด้
อืม
ตรงๆเลยนะครับเนาะ
เอฟซีแคปหน้าจอแล้วล่ะ
เออ
เอาคอยสุกๆมันมาในเรื่องนี้สุกๆวัน
เอา ครับ
เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอก่อนครับ
วันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เอาเลขพ่อวิชัยล้านแตกนะครับโค้ง
กลางคืนนี่พ่องวดนี้แม่นบ่
ฮะ
กลางคืนนี้เนาะ
สุดท้ายนะครับ บนวิ่งศูนย์นะครับล่างวิ่งหนึ่งครับ
แต่ว่าเลขมันได้ซื้อตัวดิ
คืนนี้กลางแรมป่ะ
จับคู่นะครับมี 07
จังหวะบ่ได้เบิ่งประเด็น
กลางคืน
05 03 ครับ
ข้าง
ลอตเตอรี่บ่
บนครับ
แรมเหรอ
เบิ่งเลย
แรมวะ
เน้น03นะพี่น้อง FC ครับบนครับส่วนล่างนะครับวิ่งหนึ่งนะครับ
ข้างแรมสุดหรอ
ครับถือใจเสี้ยนนาดีครับ41นะครับ
มักหนึ่งดิ
เอาจัดไปพี่น้อง FC ครับ มี41กับ40ครับ
พอ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ตัวไปติ
ก็เอาไว้ที่เพียงแค่นี้ครับ
เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับเนาะ
ย่านพี่น้องเข้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่ทัน
ครับขอบคุณอะไรครับพ่อขอบคุณอะไรครับพ่อครับ
ครับขอบคุณ
โชค
ผมครับ
หลายพอ
ดีโชคดีทุกคนเด้อ
ครับผมครับผม
ครับ
ไปเชื่อ
ปิดกล้องแล้วจะบัดเว้า
เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
มันจะได้ทุกคนนะเงินมันอยู่กับผู้หมานผู้หมาน 20 ปีปลายเนาะ
พอวิชัยปล่อยโค้งสุดท้ายแล้ว บนวิ่ง 0ตัวเดียว
เฮ็ดไปแล้ว
07 05 เน้น
นะ
03 นะครับ
แล้วก็ไหนได้เล่า
ส่วนล่างวิ่ง 1 41
บ่เฮ็ดติ
ก็ได้เล่า
14กลับตัวนะครับเด้อ
เดี๋ยวเพิ่มมาทันที
เดี๋ยว
ครับจะได้ไปเลือกซื้อเลือก
สัมผัสอยู่
สัมผัสเล่าอยู่
หาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายกับพ่อวิชัยล้านแตกขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า
เล่าเฮ็ดได้มืออื่นสิ มือสิเล่า
วันจันทร์
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
มันจันทร์มือ
เออ
ครับผม